สวัสดีครับผมจากทีม ที เค ยี่สิบสี่ สิบ นะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ร่วมกับบริษัท Autotech Global นะครับ ก็ระบบตรวจวัดและแสดงผลข้อมูลสภาพแวดล้อมภายในอาคารครับ สมาชิกภายในทีมหนึ่งผมนายจิตติพัฒน์แทนศรีครับสองนายธีรพงศ์คลังทรัพย์ครับสามนายพสิษฐ์ทองปอนครับสี่นายอชิระชื่นวัฒนา
อันดับแรกนะครับ ผมจะพูดถึงที่มาของโปรเจกต์ผมก่อนนะครับ ที่มาของโปรเจกต์ผมเนี่ยเกิดจากปัญหาการปล่อยปละละเลยสภาพแวดล้อมในอาคารครับทำให้สภาพอากาศในอาคารเนี่ยไม่เหมาะสมครับ ผลกระทบของสภาพอากาศในอาคารที่ไม่เหมาะสมนะครับ ดูจากรูปที่หนึ่งถึงรูปที่สามนะครับ เกิดจากอุณหภูมิที่ต่ำเกินไป หรือว่ามีความชื้นน้อยเกินไปครับทำให้คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยเกิดอาการผิวแห้งครับ และไม่สบายตัว รูปที่สี่และรูปที่ห้านะครับ เกิดจากการที่มีไอน้ำในอากาศที่มากเกินไปครับทำให้คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยรู้สึกเหนียวตัวไม่สบายตัวครับ รูปที่หกครับ มีอุณหภูมิที่สูงเกินไปครับทำให้คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยรู้สึกร้อนเจ็ดนะครับ มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินไปครับทำให้คนในอาคารเนี่ยเสี่ยงเลือดเป็นกรดครับ และกระตุ้นการหายใจให้เร็วขึ้น ถ้าหนักมากเนี่ยอาจทำให้หมดสติได้เลยครับแปดนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ มี พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มากเกินไปครับ อาจทำให้คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยส่งผลกระทบที่คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยต่อระบบหายใจครับ เช่น เจ็บคอ ไอ ถ้าหนักมากเนี่ย ถ้ามันลงปอดแล้วหนักมากเนี่ย อาจทำให้เสี่ยงเกิดเป็นโรคมะเร็งได้เลยครับ กลุ่มพวกผมเนี่ยจึงทำการสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวในการตัดสินใจในการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมครับ
แล้วก็ระบบของเราจะทำงานจากเซนเซอร์จะส่งข้อมูลไปที่ Cloud Tuya นะครับ แล้วก็จะใช้ Python ใน Mini พี ซี นะครับ เป็นตัวดึงข้อมูลไปเก็บใน InfluxDB นะครับ แล้วก็จะแสดงผลบน Grafana นะครับ แล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็จะแจ้งเตือนใน ไลน์ Notify นะครับ ถ้าหากค่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไลน์ Notify ก็จะแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้นะครับ แล้วก็เราใช้ Webhook ในการดึงข้อมูลจาก Database ของ InfluxDB นะครับ มาแสดงข้อมูล Fax Message หรือว่า ไลน์ โอ เอ Chatbot นะครับ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์หนึ่งตัว Mini พี ซี หนึ่งเครื่อง แล้วก็เราเตอร์ซิมหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ระยะเวลาในการทำงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มฝึกงานนะครับ ก็ใช้เวลาการปรับตัวและวางแผนนะครับ แล้วก็รอเซนเซอร์ใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่สองและสามนะครับทำความเข้าใจกับงานให้เข้าใจที่สุดนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องข้อมูลเซนเซอร์ และเรื่องการหลักการทำงานของเซนเซอร์นะครับ อาทิตย์ที่สี่ก็ อาทิตย์ที่สี่ก็จะเป็นการดึงข้อมูลยืมเซ็นเซอร์ของบริษัทมา test การดึงข้อมูลนะครับ แล้วก็วันที่ห้าก็เขียนโค้ดในการดึงข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ดึงข้อมูลมาเก็บใน InfluxDB นะครับ แล้วก็แสดงผลบน Grafana นะครับ ระหว่างรอเซ็นเซอร์มาส่งก็อาทิตย์ที่ หก ก็หาไอเดียในการพัฒนาระบบ แล้วก็อาทิตย์ที่ เจ็ด ก็เข้าพบโค้ดและเซ็นเซอร์มาส่งพอดีครับ ได้และได้เริ่มทำงานทั้งหมด หก วันนะครับ วันที่ หนึ่ง ก็เริ่มทดสอบการดึงข้อมูลอีกครั้งนะครับ แล้วก็วันที่ สอง ก็ดึงข้อมูลจาก Cloud Tuya เข้า InfluxDB นะครับ แล้วก็แสดงดึงข้อมูลจาก InfluxDB ไปแสดงผลบน Grafana นะครับ แล้ววันที่ สาม เนี่ย เราได้ทำการเราได้ทำ Line Notify และกำหนดค่านะครับ ให้แจ้งเตือนให้กับผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็เริ่มศึกษา Line โอ เอ และ Flex Message นะครับ แล้ววันที่สี่เนี่ยเราได้ออกแบบหน้าตาของ Flex Message นะครับ แล้วก็วันที่สี่และวันที่ห้าเนี่ย เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล InfluxDB การแสดงข้อความ Flex สำหรับ Line โอ เอ นะครับ แล้วก็การจัดการ webhook โดยใช้ Flask นะครับ แล้วก็วันที่ ห้า ทดสอบโค้ดทั้งหมดบน พี ซี ตัวเองนะครับ แล้วก็วันที่ หกนำโค้ดทั้งหมดลงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ทดสอบครับ และตอนนี้โปรเจกต์ผมได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็ผมก็จะเก็บ feedback ของผู้ใช้ในอาคารนะครับ แล้วก็วางแผนการทำ business model นะครับ ก็สถานที่ในการติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งในบริษัท Autotech Global นะครับ นี่ก็คือวิดีโอสภาพแวดล้อมภายในอาคารครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือสภาพแวดล้อมภายในสถานที่ติดตั้งจริงนะครับ แล้วก็นี่คือจุดติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ และนี่ก็คือการแจ้งเตือนของ Line Notify นะครับ และส่วนนี้คือวิธีการใช้งานของ Flex Message นะครับ Chat โอ เอ ครับ Chatbot โอ เอ ก็จะเข้าไปเช็คหน้าแดชบอร์ดบนมือถือแบบเรียลไทม์และย้อนหลังได้ด้วยครับ และนี่ก็คือหน้าตา dashboard ของเรานะครับ ก็จะมี temperature นะครับ แล้วก็ humidity แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า และค่าเสียงและค่าแสงเนี่ยในเซ็นเซอร์เนี่ยสามารถวัดได้ด้วยครับ ผมก็เลยดึงข้อมูลออกมาโชว์ด้วยครับเผื่อในอนาคตอาจจะได้ใช้งานค่าเสียงและค่าแสงนะครับ
การแจ้งเตือนของ Line Modif- Line Notify นะครับ เราจะมีตัวอย่างด้วยกัน สอง การแจ้งเตือนด้วยกันนะครับ อย่างตัวอย่างแรกนี้ครับจะเป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนความชื้นสัมผัสนะครับ และตัวอย่างที่ สอง จะเป็นการแจ้งเตือนของอุณหภูมินะครับ เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ การแจ้งเตือนอุณหภูมิสัมผัสนะครับ ถ้าความความชื้นครับขอขออภัยครับ ถ้าการแจ้งเตือนความชื้น ถ้าความชื้นภายในห้องของผู้ใช้งานนั้นมีมากเกินไป ทางระบบจะมีการแจ้งเตือนและส่งคำแนะนำไปยังไลน์ของผู้ใช้งานนะครับ ตัวอย่างตัวอย่างข้อความก็คือ ถ้าความชื้นมากเกินไป แนะนำให้ผู้ใช้นั้นเปิดระบบ Dry Dry Mode เพื่อลดความชื้นภายในห้องครับ หรือถ้าความชื้นนั้นน้อยเกินไป ทางระบบก็จะแนะนำให้เปิดโหมด เครื่องพ่นไอน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นภายในห้องเช่นกันครับ อย่างตัวอย่างที่สองเนี่ยนะครับ ตัวแจ้งอุณหภูมิตัวทางระบบถ้าอุณหภูมิมากหรือน้อยเกินไป ทางระบบก็จะมีการแจ้งเตือนและมีความแนะนำเช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างคำแนะนำก็คือให้ผู้ใช้นั้นตรวจสอบแดชบอร์ดและปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้ใช้งานครับ
ครับ ส่วนนี้ก็คือหน้าตัวอย่างการใช้งานของ Line โอ เอ Chatbot นะครับ ก็คือ User เนี่ยสามารถพิมพ์คำว่า summary ลงไปนะครับ แล้วก็จะมี Line โอ เอ Chatbot เนี่ยส่งข้อความมาในรูปแบบของ Flex Message ซึ่งเป็นข้อมูลสภาพอากาศณตอนนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า User เนี่ยอยากทราบข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดไปที่เช็ค dashboard ได้นะครับ เพื่อที่จะสามารถทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์และย้อนหลังได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามการนำเสนอของทีมพวกเราครับ ขอคำแนะนำจากคณะกรรมการด้วยครับ
อ่าพี่ถามก่อนแล้วกันเนาะอ่า user ที่น้องว่านี่คือใครอะครับที่ที่ใช้งานโครงการนี้
ก็พนักงานในบริษัทครับ แล้วก็ทุกคนในบริษัทอะครับที่มีมีส่วนมาทำงานในบริษัททุกวันครับ ก็จะรู้ข้อมูลครับว่าค่ามันนะมีความผิดปกติไหมครับ ว่ามันดีต่อสุขภาพไหมครับ แบบค่ามันสูงเกินที่แบบมนุษย์ปกติจะจะทำให้เกิดอาการป่วยได้ครับ
เอ่อแต่มันมีส่วนหนึ่งที่พี่เห็นในในโครงการนะครับจะมีส่วนที่เมื่อแจ้งเตือนแล้วให้ ไปปรับค่าที่ dashboard เพื่อให้ตรงตามที่สุขภาพอะไรที่น้องเขียนในใน ไลน์ โอ เอ ครับ เราให้ user ที่เป็นคนทุกคนในอาคารปรับได้เลยเหรอครับ
ก็เป็นคนที่เป็นมันมันเป็นตัวตัดสินใจในการตัดสินใจในการควบคุมอากาศภายในอาคารเฉยๆครับแล้วก็สามารถถ้ามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องคุณภาพอากาศเนี่ยหรือว่าคนที่พอรู้ข้อมูลคุณภาพอากาศเนี่ยก็สามารถเป็นคนเป็นคนที่สามารถไปปรับปรับคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นได้
โอเค โอเค เดี๋ยวก็คอมเมนต์ประเด็นนี้ไว้หน่อยนึงนะ ก็ไป clearing user ให้ชัดเจนอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้น
ครับ ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
พี่พี่มองในมุมคนใช้เนาะสิ่งที่ทำมาก็ดีมากแบบเราก็ก็ได้รู้สภาพแวดล้อมเนาะแต่ว่าพอเราย้อนกลับไปดูที่ dashboard นะคะบางตัวเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าค่ามาตรฐานที่มันควรเป็นควรจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองแนะนำไว้เนาะถ้าจะสามารถเพิ่มเหมือนกับทำให้เห็นว่าค่าที่ recommend หรือค่าที่แนะนำมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันเนี้ยเช่นสมมุติตะกี้หน้าจอน้องนะไม่รู้ว่าพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าทำได้ปะนะ แล้วก็บอกได้ว่าขีดที่เหมาะสมสมมติความชื้นที่ควรแนะนำมันอยู่ในช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเองอะสมมติอีกหน่อยถ้าเกิดน้องทำขายเห็นมีแผน business model ตอนท้ายด้วย คนซื้อเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าเออ อันเนี้ยเราจะต้องเริ่มไปปรับและไปอะไรเงี้ยเรื่องอุณหภูมิเนี่ยเราคงพอรู้แหละ แต่บางตัวเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าค่าที่แนะนำมันควรจะอยู่ช่วงไหน อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากคนใช้แล้วกันเนาะฝั่งเทคนิคเดี๋ยวฟังพี่ๆเขาดู
ครับขอบคุณครับ
เริ่มจากพี่แว่นเนาะอันนี้พี่ก็พลาดด้วยพี่ก็ลืมเช็คให้เราเนาะก็คือพวกเกรดอะไรพวกเนี้ยมันทำเป็น range สีได้ปะนึกออกเนาะอ่ามันมันคำแนะนำจากพี่ๆทุกท่านก็น่าจะประมาณนั้น โดยที่เราอาจจะอ้างอิงเอ่อช่วงสีที่เอ่อเป็นมาตรฐานของอาคารก่อนก็ได้ ก่อนจะไปผู้เชี่ยวชาญ หรือก่อนจะไปที่ user คนนั้นๆเหมือนเราทำ template ที่เป็นมาตรฐานกลางก่อนอะมันมีมาตรฐานที่เป็นงานของอาคารอยู่ ว่าค่าแสงในห้องอาคารที่เป็นออฟฟิศมาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ ห้ามเกินเท่าไหร่ เราเอาตรงนั้นมาเป็นมาตรฐานก่อน แล้วพอเราปรับเป็น business model อ่ะคือหน้างานของ user บางครั้งเขาอาจจะเปลี่ยนอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนตาม user หรือตัวเนี้ยเราให้ user ปรับเองก็ได้ถูกไหม เพราะว่ามันสามารถเซตเป็น editor ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไหนๆก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้ challenge ฝากเป็น challenge ก็คือ dev ให้ Grafana เนี่ยเป็นของตัวเองให้หน่อยดิ อย่างเช่นโลโก้ได้เป็นของ Grafana ใช่ไหมลอง dev ให้เป็นของวิทยาลัยเราอะไรเงี้ย อืม หน้า login เป็นหน้า login ของ Grafana ลอง dev ให้เป็นหน้าของตัวเองดูซิอ่ะเป็น challenge นะเจอกันครั้งหน้านะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เมื่อกี้ถ้าตัวระบบก็อย่างที่พี่เต้เขาว่าเนาะอาจจะมี challenge ทำเพิ่มเติมนิดหน่อย ตัว presentation ผมคิดว่าผมผมติดใหญ่เลยคือหน้าไทม์ไลน์คุณอาจจะเข้าใจยากนิดนึงเนาะ
ครับ
คือพยายามทำให้เห็นภาพแต่ละขั้นตอนผมว่าละเอียดความละเอียดดีแล้ว แต่คุณเทียบหน่วยอาทิตย์หน่วยวัน ผมว่าคนฟัง follow ยากนิดนึงที่เขาไม่ได้แบบทำงานกับคุณหน้างานเนาะ
ครับ
เอออาจจะแบบ ลองลองดีไซน์ใหม่ให้คนเห็นภาพว่าเออตลอด สาม เดือนหรือในอนาคตตลอด หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรช่วงไหนใช้ spend เวลากับอะไรมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่ามันทำให้เห็นภาพชัดกว่านั้นได้ ส่วนเรื่องอื่นๆผมคิดว่าคุณ present ได้ค่อนข้างเคลียร์เนาะแล้วก็การที่มีวิดีโอมามันทำให้ผมทุกคนเห็นภาพและ follow ตามได้ง่ายขึ้นว่าการที่คุณเอาไปใช้งานแล้วมันดียังไง แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าจะต้องมีการเข้าไปเก็บ feedback ใช่ไหมครับคุณตั้งใจจะเก็บ feedback อะไรบ้างอะ
ครับ ก็จะถามว่าต้องควรปรับอะไรเพิ่มไหมครับว่า แล้วก็ควรให้คำเพิ่มอะไรไปในนี้ไหมครับ เพราะว่ามันผมก็ว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไร
ยังไม่ค่อยเพราะอะไรถึงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับ
มีจุดไหนที่ยังพัฒนาได้อีกอะ
ก็ เรื่องน่าจะเป็นหน้า dashboard เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็น dashboard ของตัวเองครับ
ยังไงอะ
เปลี่ยนเป็นเว็บครับ
อันนี้เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลยปะ
ใช่ครับและมีมี demo นะครับ
อ๋อ
มี demo นะครับ
อ๋อโอเค ทีนี้นอกจาก feedback ของ user ในเรื่องนั้นแล้วอะผมคิดว่าอ่าตัวระบบของคุณอะทำไปเพื่อเป้าหมายคือปรับอุณหภูมิหรือว่าค่าอุณหภูมิอะไรในห้องใช่ไหมปัจจัยแวดล้อมต่างๆในห้องในอาคาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรเก็บอะไม่ใช่แค่ feedback จาก user แต่ว่ามันต้องเป็นค่าพวกมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ว่าก่อนมีกับหลังมีอะคุณทำให้ตัวอากาศหรือว่าปัจจัยแวดล้อมในอาคารอะมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนระหว่างก่อนมีกับหลังมี ซึ่งตรงนั้นอะมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณออกมาสื่อสารได้ว่าเฮ้ยมีตัวนี้แล้วมันมันเกิดผลดีขึ้นจริงๆอ่ะเพราะว่าตัว user เองเอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกเราอยู่ในห้องที่มีความชื้นเท่าไหร่มันอันตรายแค่ไหนถูกไหมครับ
ครับ
มันอาจจะเก็บจาก user อย่างเดียวไม่ได้ ถ้าตรงนี้คุณมีตัวเลขเทียบก่อนหลังได้มันก็จะเคลียร์มากขึ้น แล้วก็ผมโอเคนะหมายถึงว่าตัวตัวระบบคุณนะฮะเซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผม happy นะหมายถึงว่า
ครับ
ถือว่าโอเคมากเลย แต่ว่าอยากให้คุณเข้าใจว่าตัวระบบคุณเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ได้หมายความว่าโครงการคุณเสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ถูกไหมเรื่องของการเก็บ
ครับ
feedback เรื่องของการเก็บค่าความแตกต่างก่อนหลัง แล้วก็รวมถึงที่คุณพูดว่าคุณจะ develop ตัวเนี้ยให้ออกมาเป็น business model ด้วย ผมถือว่าอันเนี้ยยังอยู่ในโครงการคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระบบคุณเสร็จแล้วแต่ส่วนที่เหลือที่คุณต้องไปทำให้โครงการคุณสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันคือส่วนนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่คุณกลับมาผมคาดหวังว่าคุณจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ business model ว่าคุณจะขยายผลแล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันดีขึ้นได้ยังไงทั้งในเชิงของระบบ แล้วก็ในเชิงของการเอาไปต่อยอดนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่ขอสั้นๆนิดนึงเอ่อขอชม อันนี้ขอชม เพราะว่าจะยังจำภาพน้องที่ยืนเบียดกันข้างหลังตอนครั้งที่แล้วได้ ที่ยืนเบียดกันอยู่ข้างหลังแบบว่า เอ้ย แกพูดสิ แกพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือคราวนี้คือนำเสนอดีขึ้น มีความแบบกล้าพูด กล้านำเสนอมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสไลด์ตอนเริ่มต้นน่ะ ที่เข้าใจว่าที่มาของปัญหา เสร็จแล้วก็ อ่าที่มาและความสำคัญเสร็จปุ๊บ มาถึงเรื่องแผนผังการทำงานเลย มัน shot feel พี่ไปนิดนึง
ครับ
คือบอกว่าที่มาและความสำคัญ ดังนั้นผมทางทีมหรือทางอันนั้นทางบริษัทคุยกันว่าควรจะมีอันนี้อันนี้เราค่อยไปถึงไอตัวแบบแผนผังการทำงาน ระบบเราเป็นแบบนี้เพื่อที่จะช่วย support หรือเซิร์ฟตัวที่มาและความสำคัญประมาณนั้นเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ